เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นนาพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคิดค้นขึ้นเป็นการพัฒนาการประกอบอาชีพของเกษตรกรเพื่อให้เกษตรกรไทยมีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพของคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยความสุขที่เกษตรกรทุกคนใฝ่ฝันคือการมีอาหารไว้บริโภคมีงานทํามีรายได้ที่พอเพียงและครอบครัวอยู่กันอย่างอบอุ่นแต่หลายคนคงสงสัยว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ ดีจริงหรือกรเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นการบริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำสำหรับกรเกษตรกรที่มีที่ดินทำกินขนาด1 0 1ถึงไร่ทำให้กเกษตรกรใช้พื้นที่การ,กรเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยให้กเกษตรกรมีอาหารไว้บริโภคอย่างพอเพียงตลอดทั้งปีช่วยให้เกษตรกร,ร,กร,รดลดรายจ่ายและมีรายได้เพิ่มขึ้น <S <S และช่วยสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้แก่เกษตรกร เมื่อได้รู้ถึงคุณประโยชน์ของเกษตรทฤษฎีใหม่กันแล้วเชื่อว่าหลายคนทั้งที่ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรและไม่ได้เป็นเกษตรกรก็คงอยากจะทราบเหมือนกันว่าการทําเกษตรทฤษฎีใหม่นั้นมีขั้นตอนอย่างไรบ้างทฤษฎีใหม่ขั้นที่หนึ่งเป็นขั้นตอนของการผลิตทางการเกษตรเพื่อการพึ่งพาตนเองเพื่อให้เกษตรกรมีอาหารอย่างพอเพียงสําหรับการบริโภคภายในครอบครัวเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริคือ มีการแบ่งหรืจอจัดสรรพื้นที่ออกเป็นสัดส,ส่วนโดยแบ่งออกเป็นพื้นที่ส่วนที่1คือแหล่งน้ำประมาณร้อยละ30ใช้สำหรับขุดงสะหรือสร้างแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรและกักเก็บน้ำไว้ใช้อย่างพอเพียงตลอดทั้งปีพื้นที่ส่วนที่2คือนาข้าวประมาณร้อยละ30ใช้สำหรับปลูกข้าวไว้บริโภคภายในครอบครัวให้พอเพียงตลอดทั้งปีพื้นที่ส่วนที่3คือพืชสวนพืชไร่ ประมาณร้อยละ30ใช้สำหรับปลูกพืชอื่นๆได้แ,แก่พืชไร่ไม้ผลพืชผักพืชสมุนไพรและไม้ใช้สอยอื่นๆและพื้นที่ส่วนสุดท้ายคือพื้นที่ส่วนที่สเป็นพื้นที่ในส่วนที่อยู่อาศัยประมาณร้อยละ1ิบใช้สำหรับปลูกสร้างที่อยู่อาศัยเลี้ยงสัตว์และโรงเรือนทั้งนี้ การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริสามารถปรับสัดส,ส่วนให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ได้ตามความเหมาะสมหลังจากเกษตรกรดำเนินการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริขั้นต้นแล้วจะทำให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้เป็นรากฐานที่จะดำเนินการในขั้นที่2ต่อไปทฤษฎีขั้นที่2คือการรวมพลังกันในรูปแบบของกลุ่มหรือสหกรณ์ เกษตรกรสามารถที่จะดําเนินงานร่วมกันในหลายๆด้านเช่นการร่วมมือกันในด้านการเพาะปลูกการจัดการแหล่งน้ําและร่วมกันวางแผนในการจําหน่ายร่วมกันในรูปของกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตรนอกจากนี้ยังมีเรื่องของสวัสดิการสําหรับชุมชนเช่นกองทุนเงินกู้ยืมสําหรับสมาชิกการบริการทางด้านสุขานามายในชุมชนการจัดตั้งกองทุนเพื่อการศึกษาเป็นต้น ทฎีหมายขั้นที่สองจึงเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกรทฤษฎีหมายขั้นที่3เป็นขั้นที่นำไปสู่ธุรกิจชุมชนเพื่อสภาพความเป็นอยู่ของเกษตรกรในชุมชนที่ดียิ่งขึ้นขั้นนี้เป็นขั้นของการติดต่อประสานงานกับแหล่งเงินทุนเพื่อนำเงินทุนมาใช้กับกิจกรรมต่างๆของชุมชนซึ่งจะเป็นการพัฒนาให้การดำเนินงานก้าวหน้าย,ยิ่งขึ้นแหล่งเงินทุนที่สามารถติดต่อได้เช่น ธนาคารบริษัทห้างร้านเอกชนรวมทั้งองค์กรและมูลนิธิต่างๆซึ่งการติดต่อประสานงานระหว่างเกษตรกรและแหล่งเงินทุนนี้จะเป็นการเอื้อและประสานประโยชน์ซึ่งกันและกันประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับคือทําให้สามารถซื้อวัสดุอุปกรณ์การเกษตรได้ในราคาถูกเนื่องจากเป็นการซื้อในราคาส่งเพราะซื้อผ่านกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ ทำให้มีเงินทุนในการสร้างมูล,ลค่าเพิ่มให้แก่ผลผลิตทางการเกษตรสรุปก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่1เป็นขั้นของการพึ่งพาตนเองส่วนขั้นที่2เป็นขั้นของการพึ่งพิงอิงกันและขั้นที่3เป็นขั้นของความก้าวหน้าซึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริทั้ง3ขั้นนี้ช่วยให้เกษตรกรไทยมีความพอเพียงมั่นคงและยั่งยืน